นิสสันฟรอนเทียปีศูนย์หกครับ สีสันรอบคันตามสภาพตามการใช้งานนะครับ มีริ้วรอยบุบเบียดบ้างนะครับซีดด่างแดดเลีย รถจัดทรงสูงนะครับ ใส่แม็กออฟโรด เล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ ภาษีหกเจ็ด เครื่องดีเซล สองจุดห้า เดิมโรงงานนะครับ เกียร์ธรรมดา ทรงสวยครับ ขับขี่เข้าสวนเข้าไร่สบายเลย ลุยป่าสบาย ภายในสวยสะอาดนะครับ คอนโซลลายไม้ แอร์เย็นสู้แดดสบาย แคปหลังกว้างขวางนั่งครับ นั่งได้สบาย รถบอดี้สวยนะครับ ขายกันถูกๆครับ ประมาณนี้เลยครับ มีริ้วรอยบุบเบียดซีดดาดแดดเลียนะครับ ลอนกระบะสวยครับ ไม่มีผุ คัสซีสวยครับ ไม่มีผุ ประมาณนี้ครับ รับได้ขับกลับบ้านได้เลยครับ กระบะเข้าไร่เข้าสวน สตาร์ทเครื่องให้ชมครับ ประตูข้างขวามีตกนะครับ ติดแล้วครับ นิ่มๆเงียบๆ ประตูฝั่งคนขับมีตกนะครับ ต้องปิดแรงๆ ประตูมันตกไปตั้งเอาครับ ขายกันถูกๆครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสวีทโฮมพาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย